อ่ามาดูท่อนโซโล่กลางเพลงนี้ครับ อยู่ใน key F sharp minor ครับ เริ่มต้นโดยสาย สอง ช่องที่ เจ็ด แล้ว pull off มา ห้า อ่าจากนั้นมาดันสาย สาม ช่องที่ สี่ แล้ว pull off มา สอง ขึ้นมาสาย สี่ ช่องที่ สี่ แล้ว pull off มา สอง แล้ว hammer on มา สี่ ครั้ง แล้ว pull off มา สอง ขึ้นมาสาย ห้า ช่องที่ สี่ อ่าจากนั้นลงมาสาย สี่ ช่องที่ สอง hammer on มา สี่ แล้วก็เป็นเป็นลูกทิวคือ pull off กับ hammer on อ่าแล้วมาลงมาสะบัดอีกเหมือนเดิมสายสองช่องที่ เจ็ด pull off มา ห้า ตรงนี้ก็มาขยับมาเป็นสาย สาม กับสาย สอง ครับ สาย สาม ช่องที่ สิบหก สาย สอง ช่องที่ สิบเจ็ด แล้วก็ pull off มา สิบสี่ ขึ้นมาสาย สี่ ช่องที่ สิบหก pull off มา สิบสี่ ลงมาสาย สาม ช่องที่ สิบหก สาย สอง ช่องที่ สิบเจ็ด ติดเป็นคู่ และจากนั้นก็นิ้วชี้ทาบสาย สาม สาย สอง ช่องที่ สิบสี่ ขึ้นสลับกับสาย สี่ ช่องที่ สิบหก สองชุด อ่าจากนั้นก็จะเป็นสาย สาม ช่องที่ สิบหก สไลด์มา สิบแปด กับสาย สอง ช่องที่ สิบเจ็ด ที่สลับ เนี่ย จากนั้นก็จะเป็นสาย หก ช่องที่ สิบสี่ เบิ้ลสองครั้ง สาย ห้า ช่องที่ สิบสาม สาย ห้า ช่องที่ สิบหก สาย สี่ ช่องที่ สิบสี่ สาย สาม ช่องที่ สิบสาม และขึ้นมาสาย สี่ ช่องที่ สิบสี่ สาย ห้า ช่องที่ สิบหก นะ จากนั้นก็ลงมาเป็นอีกคู่สาย หนึ่ง กับสาย สอง สิบสี่ แล้วขยับมาเป็นตัวเซเว่น สาย สอง ช่องที่ สิบเจ็ด สาย หนึ่ง ช่องที่ สิบแปด อ่าหมดแล้วครับ